จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเองค่ะ เพิ่นได้มีการจัดพิธีเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลให้สื่อมวลชนที่เสียชีวิตเนื่องในวันนักข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่วัดแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นได้จัดเฮ็ดพิธีบุญอุทิศส่วนกุศลให้สื่อมวลชนที่เสียชีวิตเนื่องในวันนักข่าวในวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีนายประวิตรก่อนท่องดีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับดรวิโรจน์เซมร่ำค่ะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวสมธิดาจักเกรง ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี นายวีรพลสุธาอัตค่ะ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย รวมถึงคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการ สมาชิกสื่อมวลชนอุบลราชธานี ร่วมงานในช่วงเช้าค่ะ โดยทางด้านนายชลทิศจันสิงห์นายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานี เพิ่นได้บอกว่าวันนักข่าววันที่ห้ามีนาคมค่ะ ทางสมาคมเพิ่นก็ได้มีการจัดงานเป็นประจำทุกๆปี และสิ่งที่ปฏิบัติกันมาตลอดก็คือการเฮ็ดบุญเลี้ยงพระ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนในจังหวัดอุบลราชธานี ที่ล่วงลับไปแล้วทุกสาขา ทั้งนักจัดรายการวิทยุ นักหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบัน ตอนนี้มีจำนวน สี่สิบแปด รายนำกันค่ะ
นี่แหละครับเป็น